เอารถไถมาใส่เลยครับใส่กับล้อธรรมดาเลยเลยครับผมไปแล้วครับ วิถีเกษตรพามาดูข้อดีของผานทำรุ่นมันนะครับผม ในส่วนของรูสลักครับ นี่ครับเป็นรูของแขนข้างนะครับผม แล้วก็รูของแขนกลางนะครับผม จากปกติที่เราอยู่จุดนี้ครับผมเรายื่นออกมานะครับ เพื่ออะไรนะครับผมประโยชน์ของมันก็คือเพื่อแขนกลางตัวนี้นะครับจะไม่ต้องคลายออกมามากนะครับถ้าเราคลายแขนกลางออกมามากเนี่ย ตัวเกลียวตัวนี้อาจจะรูดหรือว่าแขนตัวนี้อาจจะหักครับผม นี่ครับจะเห็นได้ว่าเราคลายออกมาแค่ประมาณนี้ครับผม นี่ครับฝ่ามือนึงครับผม แล้วที่สำคัญก็คือ ถ้าเราเอาผานทำรุ่นมันตัวนี้นะครับผม ไปใส่กับล้อ ธรรมดาล้อปกตินะครับผม จะเห็นได้ว่าถ้าล้อปกติเนี่ย มันล้อมันจะเตี้ยนะครับผมล้อมันจะสูงประมาณแค่สักห้าสิบเซนนะครับผม พอเราใส่แขนข้างแขนข้างปุ๊บแขนกลางเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้อง จะต้องอ่ายืดออกมานะครับเพื่อให้มาจับกับตัวรูสลักครับผม ถ้าเราไม่ออกแบบมาจุดนี้ ยืดออกมานะครับแขนกลางที่ใส่กับล้อลมธรรมดาเนี่ยอาจจะยืดไม่ถึง ถ้ายืดถึง ก็ต้องคลายแขนกลางตัวเนี้ย ยาวครับผม แต่ถ้ายืดไม่ถึงจริงนี่บางคนก็ต้องไปซื้อ ตัวแขนกลางตัวนี้ที่มีความยาวนะครับ มาใส่อันนี้ก็จะเป็นการสิ้นเปลืองนะครับ สำหรับผานทำรุ่นของเราเนี่ยออกแบบมา เผื่อกรณีนั้นแล้วครับผม ใส่ล้อสูงก็ไม่ต้องคลายมากใส่ล้อปกติก็ใส่ได้ครับผม นี่ลุลุงถอยหลังด้วยให้มันปล่อยมันไหลด้วย เออมันใส่ได้อยู่แล้วครับผมผมทำมายาวเกินดูถั่วมันเลยเกินนั่นแหละ
ลุงพ่อยกพ่อพ่อ
เออ
พ่อยกขึ้นนี่นะ
เดี๋ยวอ่ะผมลุงจับหูไว้ลุงจับหูไว้เดี๋ยวผมหมุนให้เออ เออ
เดินนานนิดนึงก็ได้แล้ว
พอพอพอ
อ้าว
โอเค ไหนไหนไอ้ไอ้ตัวสลักเดี๋ยวน้องพรจะใส่ในไปก่อน
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
จ้าจ้าเดี๋ยวจะหมุนตัวเขาไหม
ครับผมเอา
เดี๋ยวนะผมใส่เองเดี๋ยวใส่เองหน่อย
อ๋อ
มาจะใส่เองหน่อย โอเค
อันนี้ลุงอิ่งบ้านตะปันครับจัดทั้งล้อทั้งผานครับ เอาไปใส่ แอล ซี เจ็ดศูนย์แปดครับ
เอาล้อสูงด้วย เอายกเลยลูกบอล สวยงาม แล้วจิเออเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวมึงแขนกลางครับ
ครับเรียบร้อย นี่ครับผม เอา ลุงยิ่งบ้านตะปันแก อยู่ใกล้ๆครับ เอารถไถมาใส่เลยครับ ใส่กับล้อธรรมดาเลยเลยครับผมไปแล้วครับ